เงี้ย
อืมยาวเยิง
อันนี้เบอร์ เบอร์สอสอหรือว่าเปิดเว็บพนันหรือเปล่า
ติ๊กไปไหน เฮ้ยไปขอนั่งเดี๋ยวพาไปไปเปกนะหมวยนะเหยิงเสียงน้ำใจเล็กๆน้อยๆหน่อยติ๊กให้น้องน้องหนูหนูนะสิ
อืม เรียกร้อยเรื่องไปซื้อลูกองลูกเองจริงนะ
อืม
อืม เฮ้ยเรามาถ่ายรูปกันกล่องดิ เฮ้ย
เฮ้ยเจ้าเลย
ถ่ายรูปดิถ่ายรูปดิมา
เออเออคะ
อืม แล้วใครถ่ายเหยิงใช่ไหม
เดี๋ยวโอ้โอ้ถ่ายเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้
อ่า
มีตากล้องอยู่เว้ยอยู่บนตึกอ่ะ
เอาได้ได้
เออ
อืม
เฮ้ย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 
เฮ้ยเฮ้ยใช่ไหมเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย ว่าเขาเรียกมันคังอ่ะ
ไปอ่ะ
ไปหาสิ่งเลยเว้ยเ
ได้ได้ได้
แม่งเกือบ
ฮียครับ
อ่าสักครู่นะคะ
หล่น เกือบหล่นไปหาเสียงอาเซนปอแล้ว
ไอหมอนี่มันเออ
อืม
ขอโทษขอโทษ
เกือบชนไปหาสิ่งแล้ว
ขอโทษครับขอโทษครับ
เอ้ยหมาย
สวัสดีครับเนี่ย
ลื้อหางหน้าดีดีดีวะ
ได้ได้ได้
หันหันหันยังไงคะ
เอองั้นแหละงั้นแหละงั้นแหละ
อืม เก่งนะ ว่าเป็นคงดังพอดีว่าเป็นคงดังอะไรไม่ต้องกลัวนะ
หรือเป็นนางแบกจริงหรือเปล่า
เออใช่ไหม
ฮะ
ฉันไม่ได้เป็นนางแบบนะคะนี่
เฮ้ยโทรหา
เออถูกที
ปอยเปกดิบอกได้คงแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยส่งไปเล่นกลางพนังดีไหมเนี่ยฮะ
อืมแจกไพ่อ่ะเฮ้ยส่งไปแจกไพ่ดีกว่าไหมเนี่ยฮะ
ไม่ค่ะไม่
เออกอกอ้วหน่อย
ลูกกอกเหรอคะ
อืมหมวยกอกอ้วเดี๋ยวนี้จะถ่ายรูปกับอ้วเนี่ยอืม
ในระหว่างหรือคลิกท่าคลิกท่าโพกอ่ะ
อืม
เอาแบบนี้แล้วกันค่ะ
ล็อกล็อกล็อกหน้าเลือกเบอร์เลยล็อกหน้าเลือกเบอร์เลย
ไม่ไล่ไม่ไล่ หรือต้องกอกอ้วแล้วก็พูดด้วยว่าเลือกเบอร์อะไร
เบอร์แปด ประวัติ
เบอร์อะไรนะ
เฮ้ยไอ้ไอ้เหยิงโทรหาปอยเปกดิจากคงส่งปอย
แปดแปด
เว้ยแม่ง
เปกดิ
แปดแปดค่ะแปดแปดนะ
แม่งกระทืบมั่งดีไหมน่ะ โอเคว่าถ่ายรูปแล้วเว้ย
อืม กอกอ้วด้วยกอกอ้วด้วยหรือหมวยหรือหรือกอกอ้วเลย
กอดยังไงคะ
จะกอกไม่กอกจะกอกจะจะกอกดีหรือจะไปปอยเปกเอาไงอืมอยากไปแจกไพ่ปอยเปกไหม
ช้าแล้วหรือช้าแล้ว
เปาเป็ดฉันไม่
อืม
หรือช้าแล้วหรือลงไปนองเลยโอ้ยจะ
รู้จัก
เออ
กระทืบ
เรื่องยกไปน้องสิอืมอืม
เลย ว่าว่าน่าจะเป็น ลูกน้องของพรรคการเมืองตรงข้ามแน่นอน
ก็เอาสิคะถ้าหากว่าพี่ทำร้ายหนูพี่ก็ขาดไปละหนึ่งเสียง
เออ นั่ง
เว้ยหนึ่ง
ว่ามึงแปลกๆเว้ยเหยิง
หนึ่งเสียงวีก้าวะ
นั่งสิแจกไปอีกสิแจกติ๊กนิดหน่อย
คิดดูดีๆนะคะ
ไล่ไล่ไล่นั่นแจกติ๊กหน่อย
มึงให้กูแจกอีกเหรอฮะกูเก็บเป็น
เออแจกไอ้นายสิ
ร้อยของแล้วนะเงินจะหมดแล้วเนี่ย ฮะตั้งแต่วางกล่องแรกเว้ย
เออแจกไอ้กองสิใคร
ถ้าทำร้ายฉัน ฉันรอดไปได้ฉันจะไปทำข่าว บอกว่าคุณ
เฮ้ยหมวยใจเย็นนะ
ติดสินบนประชาชน
อืมเขาไม่เรียกว่าสิงโบงเขาเรียกว่าตั้งใจเล็กๆน้อยๆไง
จริงเหรอ
อืม
ถ้าทิ้งเลยดี
อืม
เรียกเลยเรียกเลยเรียกเลย
ไหมครับเฮีย
ตักไปเหยิงเราเลี้ยงให้โตก่อนเว้ย
โตไม่พออีกเหรอคะ
อาจจะบออาจจะบออาจจะบอ
อืม อืม
แม่งสั่งเป็นสิกเลยมันมันสั่งเป็นสิกเลย
มาแล้วมาแล้ว
ใช่ฮะ
เออเว้ย
ไม่เป็นไรให้มันสั่งไปเดี๋ยวจักตักแขนตักขาแล้วส่งไปแจกไพ่ไปเปกโอ
มีอะไรบ้างนะเป็ดเป็ดสอง
ไม่ใช่ค่ะเป็ดสามค่ะเป็ด
เคไหม อืม
เป็ดสาม
สามเกี๊ยวสองแล้วก็นมป๋องแดงสี่ค่ะ
บอกพวกเขาแหละบอกเป็นตัวไว้เดี๋ยวจากผู้หญิงคนนี้ก็ตักแขนตักขาแล้วส่งไปเปกเลยโอเคไหม
เรียบร้อยจ้า
อืม
ฉันขอถามคุณหน่อยได้ไหมคะว่าแถวนี้มี อะไรตายไหมคะเมื่อกี้ฉันเหม็นมากเลยอะ
เหม็นอ๋อน่าจะขี้เปียกของเฮียว่าเองอ่ะ
ฮะ
อืม
ขี้เปียกอ่ะ
อืม
รู้จักขี้เปียกไหมมันขาวขาวอ่ะ
ฉันไม่รู้จักค่ะ
โอ้มันเป็นขี้เปียกของเฮียไว้เอง
อัวอัวอัวได้กิ่งอัวได้กิ่งมา
ที่ไหนอัวตกเองเมื่อกี้อ่ะตกเอง
โอ้โห
ฉันได้ยินเสียงกระซิบเลยไม่รู้ฉันเหม็นเหมือนเหมือนใครขี้
มันขี้เลยเหรอ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวบอกพวกด้วยติงตัวเลยโลกครั้งหนึ่งโอเคไหม
ใช่ค่ะ เหมือนใครขี้ไม่รู้
อืม
โอ้โหใครขี้แตกวะเนี่ย
เดี๋ยวจากตักแขนไปขาแล้วไปแจกไพ่เปิดเปรกโอเคไหม
เออ
งั้นเดี๋ยวฉันขอตัวละ
ไม่มี
โอ้ยจิไข
กันค่ะ
ได้เลยครับ
ค่ะขอบคุณนะคะ
ครับผม
เออขอบคุณนะคะคุณเหยินคุ้ณปอ
ได อืมตามสบายตามสบายนะหมวยนะ
ไว้พบกันค่ะ
อืมได้สิ
อย่างนั้นก็
ไปพกกังไว้พกกังอย่าลืมนะเบอร์แปดสิบแปดโอเคไหมหมวย
ค่ะบ๊ายบายค่ะแปดสิบแปดก็แปดสิบแปดค่ะ
ได้เลยเฮ้ยไอ้ทเวลเฮ้ยพ้องไหมเดี๋ยวหมวยมันสตาร์ทรถเสร็จปุ๊บตังเลยนะไอ้เหยิง
อะไร
ตามตามไปยิงเลยช่วยเฮีย
ตามไปกระทืบกันสิที่ไหนมันขู่ว่าเว้ย
เอาครูด้วย
เฮ้ยเราลุกเครื่องไปดักหน้ารถลุงเลย
เออนั่นแหละ
ไปเว้ยสองคงก็ได้เว้ยเอ๊ะ
ไป
Take me home, take me home, it's the one place I can rest in peace. Turn off my phone, so many messages I wish I could just
จักเลยจักเลยนั่งหน้าเลย
นี่นะ
โอ๊ย
ยกกันนี้เลยลง
ยก
โอ๊ย
รถวันนี้ลงรถมามันลึงหรือโดงแน่
ลงมาลุกลงมา
เอ่อ
ลงรถมาเดี๋ยวนี้เลย
ลงลงมาลง
ที่
ฉันทำอะไรผิด
ลงมา
กี่ขู่อ้วนเหรอเฮ้ยจะทางข่าวเนี่ยไอ้เหยิงขึ้นรถเหยิงไว้ขึ้นรถไอ้เหยิงไว้นุ่งเลย
จะ ไม่ใช่ค่ะ
ขึ้นมาขึ้นมา
ขึ้นมาเลยขึ้นมาเลยขึ้นมาขึ้นนู้นขับมอเตอร์ไซค์ขึ้นนู้นขึ้นมาเลย
ฉันยอมแล้วฉันยอมแล้วนะ
เฮ้ยไปเว้ยที่ไหนขึ้นไว้ขึ้นไปเลย
ขึ้น ขึ้นมาขึ้นมา
เออขึ้นมาเลย
เฮ้ยพวกนี้มัน
ขึ้นมาเลย
ขึ้นมาเลย
เอ้ยเหยิงไปนั่งมาเลย
เออ ไปเว้ย
พาฉันไปไหนคะ
ผมจะพาไปกินเบอร์เกอร์เว้ย
แล้วก็ที่ไหนอะ
เฮ้ยไม่ต้องตกใจ
จะขับเร็วได้ไหมคะ
กระทืบวังเลย้
เฮ ยหรือขู่ว่าจะทำทางข่าวแล้วหมวย
เลยลงไปนั่งเลยลงไปนั่งเลยเลยลงไปนั่งเลย
อืม เออแล้วมันขู่ก็พออืมหรือไปหยิบไม้มาก็พอแล้วไม่ต้องกระทืบหรอกเหยิงที่ไหน
เลยลงไปนั่งเลย
อืม
เออฉันฉันฉันยอมแล้ว
อืม
ลงไปนั่งเลย
รู้ไหมว่าพวกอัวเป็นใครอืมถ้าพวกโอว่าไม่แน่จริงพวกอัวลงกลางเมืองไม่ได้หรอกรู้หรือเปล่าหมวยใช่ไหม
ฉันฉันไม่รู้ค่ะว่าพวกคุณเป็นใคร
อืมเราจะมาขู่พวกอัวไปทางข่าว
แต่ว่าคุณทำแบบนี้กับฉันมันไม่ถูกต้อง
มันไม่ถูกไม่ถูกไม่รู้อ่ะพวกอัวนักการเมืองสายสีเทารู้หรือเปล่าหมวยใช่ไหม
เออ
ฉันไม่รู้
เรียกกลัวหรือเปล่าปืนที่มืออ้วนเนี่ยฮะเห็นหรือเปล่าเห็นหรือเปล่า
ฉันไม่รู้แต่การกระทำของพวกคุณมันไร้มนุษยธรรมสุดๆไปเลย
เฮ้ย จิไหเฮ้ย
เลยลงไปเลยลงลงไปนั่งกองเห็นว่า
อืม
เห็นว่าอาสิบบอเลี้ยงเมื่อกี้หรือสั่งเป็นสิบอย่างเลยนะ
อืม อืมเรียกว่าเลี้ยงให้อ้วนกล่องให้เหยิง
ก็คุณหมอว่า
เออ หรือเอาข้าวมาเอา
อืม
คุณหมอ
ข้าวมา
เอาไปแคส
ว่า คุณจะเลี้ยงฉันนี่นะ
เอา เอาเป็ดปักกิ่งครึ่งมา
เออ
เอาเป็ดปักกิ่งครึ่งมาให้อ้วเร็วเร็ว
ใคร เออ
ไม่ได้
เอามา
ฉันจะกิน
จะเอามาไม่เอามานั่งดื้อตายจิไหตายเพราะเป็นแบบจริงเลยเอาไงอืม
เอา เอามา
ไม่ได้
เป็ดปักกิ่งสาม
อืม
นมสี่ขวดเอามาเลย
ไม่ได้ฉันทำแบบนี้เพื่อ
เอามาเดี๋ยวนี้
หนึ่ง
คนที่บ้านฉันต้องอิ่ม
หรืออยากโดนกระทืบใช่ไหม
อืม หรือต้องโดนสั่งแบ็กอัวทีนึงหมวยจิไห
ไอ้ฉันทำอะไรก็ยอมอ่ะ
เนี่ยโดนสั่งแบ็กอัวไงอืมนี่โดนสั่งแบ็กหน่อย
ไม่
อืมอ้าวนางลือต้องตายถ้าไม่โดนสั่งแบ็กอัวเอาไงอืม
ฉันยอมแล้ว
โดนสั่งแบ็กอัวเดี๋ยวนี้
ฉันยอมแล้ว
อืมนี่อืม อืม
<laughs>
อืม
มาทำแบบนี้กับฉันด้วย
อืมเอามาเอาไปปักกิ่งมาอย่างนี้อืม
ไอ้พวกโจรปล้นนะ
เร็วๆเอาเป็ดปักกิ่งมาสางจางแล้วก็นมสี่ขวดไว้
เออโอจังได้
ถ้าลือไม่ให้ลือจะดง ยิงปืนไก่กระตากกระตากแบบนี้แน่นอน
เออไหน อืม
เออเอาเป็ดปักกิ่งมาเออนงด้วยนงด้วยเอามาเออ
ปล้นอะไรไม่ปล้น
อืม
เรียกร้อยเรียกร้อย
มาปล้นเป็ดกับปล้นนั่งไอ้พวกเวรนะ
อืมเขาเรียกว่าเลี้ยงให้โตก่อนไงหมวยเอางี้เรื่องนี้เคยเกิดขึ้นไหมถามกอง
ตากตากตาก
เดี๋ยวถามสิถามหมวยอะสิ
โอ้ให้เวลาลือตอกสามวินาที
อืม
ไม่
อ่า
ไม่เคยเกิดขึ้นไม่เคย
อืม เรื่องนี้ไม่เคยเกิดขึ้นโอเคไหมแล้วถ้าลือไปพูดกับใครหรือไปแจ้งความหรือไปคุยกับใครก็มันมีโค้งเชื่อลือหรอกบอกลือก่อนอืมเพราะอูเป็นนักการเมืองนักการเมืองมีสิทธิ์ทำอะไรก็ได้กับประชาชนโอเคไหมอืม
อืม อืม
ฉันเป็นประชาชนไม่ใช่ประชาชน
เฮ้ยจิกไหเหยิงเคลียร์ได้สิ
ลุกขึ้นเลยแบบนี้ลุกขึ้นเลย
อืมครึ่งเลยครึ่งเลย
หรือต้องหรือต้องดงแบ็คแหงวะหรือต้องดงแบ็คแหงวะ
แข่งเลยสินี่
แบ็คแหงวะ
อืม อืมใช่ไหมหมวยพวกอัวเป็นนักการเมืองอัวจะทำอะไรก็ได้อืม
ไม่ว่าพวกแกจะเหยียบย่ำฉันขนาดไหน
อืม
สิ่งที่ฉันอยากจะบอกให้พวกแกรู้ไว้ว่าพวกแกเป็นไอ้พวกได้ย่ำ
อืมหรือด่าใครหมวยจิกไห
ด่าแกแหละไอ้แก
อืม อืม เอ้ยจิกไห
โอ้โหย
ด่าอัวแกะนี่สั่งแบ็กหน่อยอืม อืม จิกไห หรือด่าใครแกะเอ้ย
เอ้ย
อืม
ด่าแกนั่นแหละไอ้แกอ้วน
เอ้ยจิกไห หรืออยากหรือรู้จักไหมเมื่อกี้ด่าใครแกฮะเห็นหรือเปล่าเนี่ยฮะ ปืนนะไม่ใช่ปืนฉีกน้ำนะอืม
ยอมแล้ว ยอมแล้วยอม
อืม
อืม
แล้ว
เอางี้ถ้าเรื่องนี้หลุดเมื่อไหร่หรือเป็นข่าวให้กับประชาชนเราสังคมคนอื่นได้รับรู้ว่าอัวภาคแท้เป็นยังไงอัวจะจักลือส่งไปเปกไปแจกไพ่โอเคไหมที่ไหนบองอืม
อืม หรือชื่ออะไรบอกว่ามา
หรือชื่ออะไรบ้างอยู่ไหนพักอยู่ที่ไหนเออเพื่อนชื่ออะไรงานอยู่ที่ไหน
ฉันชื่อรอเรน
อืมรอเล็ง
รอเรน
เออ
อืมจังไว้รอเล็งโอเคไหม
ถ้าสมมติ
อืม
รอเรนไอ้แก
ว่า
เฮ้ยชิคหายเอาแหละรอเล็งนะอืมหรือจังเอาไว้ถ้าลือบอกใครหรือเรื่องนี้ไปถึงหูตำรวจวัวจะจักหรือตัดแขนตัดขาแล้วไปแจกไพ่ที่ปอยเปกโอเคไหมอืม
ชื่อรอเรน
อืมเอง
จับฉันตัดแขนตัดขาไปปล่อยเป็ดไปแจกไพ่แล้วฉันจะใช้อะไรแจก
เฮ้ยชิคหาย
พูดโง่ๆ
หรือไม่เคยได้ยินหรือไงคงคงพิกังอ่ะคงพิกังอ่ะ
เดี๋ยวมึงก็รู้ อืม
จะไม่เคยเห็นด้วยซ้ำ
องค์กลางเว้ย แจกไพ่วงพิกลางไง
ให้ใช้อะไร
อืม
ลิ้นแจกเหรอและ
ใช้ปาก
นี่
เฮ้ย
แจกไว้
เหรอ
เดี๋ยวสั่งแม็กหน่อยสิชิคหายถ้าลือไม่บอกว่าจะทางข่าวพวกอัวในสิ่งที่ไม่ดีหรือพวกลือก็จะไม่มาโดนอย่างนี้หรอกใช่ไหมอืม
ถ้าถ้าข่าวนี้รู้ถึงหูคงอึ่งนะหรือดวงกระดวงดวงอุ้งแน่นอนดวงกระทึก
อืม
คนอื่นคือใคร
อีกแน่นอน
ถ้าลือแจ้งความหรือฟอของอื่นบอกไว้กองอวัยวะในตัวลือจะหายไปทีละชิ้นทีละชิ้นโอเคไหม
จะเอาอะไรฉันไปตับไตไส้พุง
อื
หรือรักกางเกงที่นุ่ง
ม ชิคหายเหยิงเคียร์ละสิ
เกิดดูส
โอ้ยไงอ้วกทงไม่ได้แล้วมังกรซ่องติงจริงๆต้องดงแบ็คแห้งอีกเว้ย
ไอ้หน้าจืด
ดมบอกแห้งเซ่เหยิงนี่เออ
นี่แน่ นี่แน่
เอาแหละ
โอ๊ยเจ็บหน้า
ล้างหน้าล้างตาดีไว้เสร็จปุ๊บก็ทั้งตัวปกติโอเคไหมอืมไป
เอ้ย
ขึ้นรถมา
มาขึ้นรถขึ้นรถเดี๋ยวไปส่ง
ขึ้นรถมานี้ ขึ้นรถมานี้ อย่าร้องไห้
ไอ้เหยิน
เฮ้ยจิใครอย่าร้องไห้นะเว้ย
ฉันจะไม่นับถือว่าแกไอ้เหยินไอ้ปอ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยถ้าลือพูดอีกหลังจากจบนี้ลือจะโดนอีกโอเคไหม
<laughs> เงียบเงียบไว้เงียบเงียบไว้
ไอ้เหยินไอ้
ไม่งั้นลือโดนกระทึกแน่นอน ไปกลับบ้างไปซะ
อืมล้างหน้าล้างตาด้วยถ้าลือเขาร้องไห้บอกใครลือโดนแน่โอเคไหม
เออ
เออไปเหยิง
ไว้ยังไว้จังไว้อืม
I'll be gone. Make it count, put the flash on. Never really felt like I belong, so I'll be on my way and I won't be long. I'll be dead by dawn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 .
เฮ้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 
Scrolling through my texts, shit I left unread. Never trying to deal with it,
เฮ้ยเมื่อกี้เพิ่งไปสั่งสองคงมาจิไข
มาด้วยกันแท้
หรืออยากรู้ไหมว่าไปสั่ง
เฮ้ย
นี่ลูกใครเนี่ยสาวๆเนี่ย
สองอะไร
แม่งขู่ว่าจะทางข่าวจิไข
มาเว้ยสิปอเราแบ่งปักเป็กปักกิ่งกินกันเว้ย
เออเอาไปปักกิ่งมาดิ
มีข้อ
เอาไปปักกิ่งมากองไปปักกิ่งมากอง
เย็น
เออ
บอกให้
นมบองแดงคนละชุกเว้ย
เฮ้ย